ต้มก็ต้มผู้เดียว สดก็สดพี่น้องจักสดจักซีมหรือจักสดหยัง
ต้มไปนำสดไปนำ
สดไปถือบ้านขาวพร้อมซีมผัด ซีมถือบ้านขาวพร้อมฮะตัวยังไง
จิ้มจนเยี่ยมไม่น้องเลย
จนน้ำเบิด
ทำงานเบิดยามใด
อืม
เออได้เนาะ ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาผมพออีกแล้วครับจ่องบ่าวใบ้ บ้านนา มื้อนี้ ต้มไก่พี่น้องมา
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่สดกก
กินกันพี่น้อง
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านฮ้อนๆไก่ก็บ่ได้ไปลักไก่พ่อใหญ่บ้านเด้พี่น้อง <laughs> ไปซื้อมาแต่ตลาด
ซื้อมาจากตลาดเด้อไว้รักเจ้านี้เด้อ
บ่มีหมองให้หลัก คันมีก็ลัก
แจ่ว พริกดิบเฮา มาพี่น้อง
เดี๋ยวพริกสดดิบๆแซ่บ
กินกันเลยเนาะ แซ่บๆนี่ผักเฮาเอามาซื้อดอก
อ่ะพี่น้องมา
แต่แกมบ่แกม
กินคือเก่า
บวงเลย อ่ะพี่น้องแซ่บๆกัน
ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้อง
บ่วงมันฮะ
อืม ต้มเหนียว
เนื้อเต็มติบ
เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วกินเขาไม่แล้ว
อืม
นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาแล้วแล้วกินข้าวใหม่
กรุงเทพบ่ได้เกี่ยวของเขาก็ได้กินอยู่เรื่องเขาไม่พี่น้องเอ้ย
ตับมัน ตับให้มาเห็นไหม
มาพี่น้องมาแซ่บๆ อืม
ผักสลัด หวนเข้าไปเลย
อืมเกี่ยวครับ ต้มมันหอด ครับ
อืม
ต้มให้มะขามหน่อยพี่น้อง อืม
ต้มไก่มีผักแกมบ่แม่ไหม
เอาสลัดไหม
แกมต้มไก่พี่น้องแกมไปแก้ว
เอาสลัดกินกับแจ่ว แซ่บคือเก่า
หอมบัว
อืมหาวใส่เลยหอม
อืม อืม อืม
อ๋อ กินผักหลายมีวิตามิน
จำแจ่ว อืม
ผักปลอดสารพิษ
อืมอืม ใช่ก็น้อยดีเนาะ
แนวละครึ่ง
ไก่ตัวหนึงเนี่ยไก่ก็หน่อยอะ
ครึ่งโต้มาเลย
ตัวหนึงเดียว
อ้าว
ไก่ตัวหนึงได้พี่น้อง
ตัวหนึ่ง
นี่หมัวบักลายหนึ่ง แกงกินบ่เบิดไว้กินมื้ออื่นนำ
ตัวหนึ่งมันก็แพงกว่านี้ ตัวหนึ่งเต็มหม้อ
อืม
กินจนหอดมื้ออื่น บ่ว่า
ต้มไก่มันต้องกินกับแจ่วไอ้นี่แซ่บ
แจ่วบ้านเฮา
อืมกินกับแจ่วพริกผงมาแซ่บเลย
ตอนแรกก็แจ่วพริกผง ยังไม่แซ่บ
แซ่บแล้วต้มไก่กินกับแจ่วพริกดิบพริกสดแล้ว
ตอนแรกว่าสิก้อยแจ่วพริกผงแหล้ว แล้วมันเบิด
อืม
พริกผงเบิดพี่น้อง
<laughs> เห็นห้องมาถามอยู่
เลยตำพริกดิบ
ใส่ลงไป
มันดีพี่น้องไก่
ไก่บ้าน
ใช่ป่ะ
อืมเผ็ดจำเจียวลายหอมทองละ จำน้ำต้มมัน
มันต้มก็แซ่บว่ามันต้มซีซ่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้เครื่องบ่ได้เครื่องมันถึง ข้าไปหาเอา เจ้าข้างห้องว่า
อืม
เจ้าก็มีไงเจ้า
ไปบ่กินแต่เฮิงเลยเนาะ กินตั้งแต่หนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง
มันเป็นแต่โควิดบ่
ย้านโควิดมากินข้าวตาย
มันเป็นแต่ก่อนโควิดบ่เรากิน
อืม
ว่าสิซื้อเนื้อมากินพี่น้องยังบ่กล้าอยู่ตอนนี้
โควิด
โควิด ยังบ่ทันได้กล้ากินปานใด เพราะว่ามันสิระบาดรอบสองเลยบ่กล้า ไก่บ่เป็นหยังเด้ไก่มันสุกแต่ว่าเนื้อเอามามันบ่ได้กินสุกเด้บัดนี้
ลวกเอา
เขากินดิบมันสิแซ่บ
กินสุกบ่แซ่บอีก
อืม
คั่นมะนาว
อืม
คือบ่มีตีนน่ะ
หือ กินหม้อมาแล้วกิน ไก่บ่โตตามหาตีนนะพี่น้อง
แนวแซ่บ
ของแซ่บเพิ่นว่า
บ่ชิ้นเต็มอยู่บ่อยาก
จงไว้ในหม้อให้เพิ่นแหนยามมื้อแลงพู้นแหล้ว กินเต็มหม้อพี่น้อง ตามหาตีนนี่เขาว่า
แนวแซ่บ กินหยังกับคันบ่มีผักก็บ่แล้วคือเก่า บ่จ้ำแจ่วก็บ่แซ่บอีก
ต้นนาว
จ้ำแจ่วคือเก่า
ตำมะขาม
<laughs> กินที่เรียกว่ามันตับเลยโอ้ แบบสดใส่ปาก
ค่ะ
สีเขื่อนปันตับ
ผมใช้หม้อยื่นหยอดแล้วตับปาง
อืม
ใส่น้ำมัน
อืม ตักไปสวยที่เรียกว่ามันตับเลย ของซีนเดียวกันเนาะ
ตอนนี้ไงโลด บ่มันกล้ามันจับตอน น้อยๆเด้อยังใหญ่คือเก่า
ค่ะ อืมข่าก็อ่อน
อืม
อืมไก่ไม่ได้ตายพี่น้อง
อืม
แซ่บท้อง
อืม เออ
อืม
โอ้ ตกน้ำ ลองคอมา
อืม ใบมะกรูด
พี่ หยิบให้หยิบ
มะขามเฮา
หยิบให้เบิ่งนึงว่าสิกินเนาะ เป็นยาได้พี่น้องใบมะกรูดกินได้
มัน
แก้วขายดี
มื้อ
อันนี้บนต้มไก่นะ
ว่าจะกินใบมะกรูดมาเรียก
เบิดแล้วบ่ ตักมาใหม่พี่น้องบาดนี้ มาจวดกันอีก อืม
น้ำลงไป ของแซ่บ
ตอม
แห้งสดแห้งนัวน้ำกะ
ต้มใส่น้ำน้อยพอ
แรงนะ ชิมชิมจะนำบ่
เนาะ
ต้มก็ต้มผู้เดียว สดก็สดพี่น้องจักสดจักซีมหรือจักสดหยัง
ต้มไปน้ำสดไปน้ำ
อืม สดไปซื้อบ้านขาวพร้อมซีมผัด อืม ซีมซื้อบ้านขาวพร้อมฮะจวนยังไง
ชิมจนเยี่ยมพี่น้องเลย
จนน้ำเบิด
แล้วงามบนยามใด
อืม
ขายน้ำมันขวดหนึ่ง ขวดครึ่งลิตรลิตร ลิตรครึ่ง
คุยแก้วดิ
ขวดแก้ว
แบบเนาะ
อืม
เอียงแอบแซ่บ
เกลี้ยงเอฟแซ่บบ่า
อืม
กินยังกระเบิดกินยังกระเบิด
เขากับเบิร์ดทิปพี่น้อง
เบิดก็เบิดย้อนผู้อยู่กลางดอกเนาะ
เออกลางกินหลายกว่าหมู่
คือว่ากินสามปั่นหนึ่งเขาคือเบิดว่ะ
ตั้งแต่อันตอนต้มยังให้ชิมนะ
จิ้ม
ถือปั่นข้าวพร้อม <laughs> ชิม เบิดแล้วบัดนี้เฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ขอขอบใจ
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า